ร้องเร็ว โอวัลติน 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 ม้าน้ำ seahorse ปลาหมึก squid ปลากระทู clownfish ปูเสฉวน hermit crab กำลังแล้ว กำลังแล้ว
ไปเดียว
ถ้าเธอสายควรรีบกัน
โอ้ย
สัตว์ไล่ ไล่
โอ้ย
แค่เหนียนาเป็นตัว
ไหน
ฉันก็ไม่ ฉันก็ไม่ ฉันก็ไม่
เนี่ยทำอะไรเนี่ย
I I so you dolphin หายไม่ได้ค่ะ หาไม่ถึงแล้ว U B C E F G ตัวอะไรเลยที่หายไป D S O J K L N O ตัวอักษรอะไรที่หายไป M F เก่ง A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S
หืม
T U V
ไม่มีสายค่ะ
W X Y and Z มาถึงก็มามาร้องเพลงกัน
โอ้ร้องเพลงเพราะจังเลยอ่ะ
ร้องมาลังกันเอ้า
อ่า
A B C
เอ๊ะ
นะหนึ่งสองสาม
โอ้เก่งจัง
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z มาทุงโงมามาร้องเพลงกัน ร้องกันกันกันเอ้า A B C อืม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  รู้ที่ตูตามหาแต่สับพ้าอยู่แล้ว โอวันตินสมาร์ทเดินแล้วฉลาดสดใสแข็งแรง โอวันตินสมาร์ทเดินแล้วฉลาดสดใสแข็งแรง มีนา นาเธอจะเป็นยาวอร่อยเราไม่ถึงอ้อมันโอวันตินสมาร์ท เฮ้ ใช่
มีใช่ไหมเลขสามตัว สองสาม เสียงเรื่องดังไม่ตี เสียงมันคนกว้างนะ ใช่หนูได้ยินเสียงเพื่อนหนูบอกว่ามันอยู่ได้
ดูติตุ อัน ชาร์ อันนปาโลมา
อย่างเงี้ย
ใช่
อย่างเงี้ย
เก่งจังเลย เก่งจังเลยทำอะไรอีกอะ
บายบาย อันอ้วนตินสมาร์ท